สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่และน้องพอนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้นะคะเจนนี่พาเพื่อนๆค่ะ มาที่ร้านสิชา Cafe and Restaurant นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวน้องพอจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตามน้องพอมาเลยค่ะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ น่าจะเป็นในส่วนของคาเฟ่ก่อนนะ ร้านนี้เป็นร้านที่บรรยากาศนั่งชิลๆและสบายมาก เพื่อนๆสามารถมาทานกลางวันหรือว่ามานั่งทานตอนเย็นก็ได้เพราะว่าตรงโซนนู้นนะคะ ก็จะมีแบบว่าให้เพื่อนๆนั่งทานตอนเย็นแล้วรับลมเห็นวิว แม่น้ำของทางจังหวัดจันทบุรีเลยนะ เนี่ยน้ำน่านั่งมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้มันจะเหมือนจะมีฝนเนาะเดี๋ยวเราจะนั่งข้างในดีกว่า ใช่แล้วก็มียุงด้วย เอ๊ะน้องพ่อไปไหนเราไม่รู้ แต่ต้องบอกน้องพ่อก่อนว่าเราต้องมานั่งตัวเล็ก น้องพ่อเดี๋ยวเราไปนั่งตัวเล็กอุ้ย ไปนั่งตรงไหนดีอะนั่งตรงไหนดีนั่งโซนไหนดีคะ นั่งตัวไหนดีพ่อนั่งตัวเล็กดีกว่าพ่อมานั่งนี่ พ่อนั่งเบอร์9ใช่ใช่ใช่ลองท่านนั่งเบอร์9อะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในร้านของสีชาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเจนนี่ก็ได้สั่งเมนูนะคะ เมนูแรกก็คือจะเป็นข้าวผัดกะเพรานะคะ ที่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นข้าวผัดกะเพราเนาะของที่นี่ แล้วก็ จะเป็นไอ้นี่ค่ะผัดวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็บักกุเตนะ แต่ว่าเมนูที่เนี่ยค่ะค่อนข้างจะเยอะมากถ้าเพื่อนๆดูนะคะ แต่ที่นี่สังเกตนะเขาจะเน้นเป็นกะเพรา หน้านี้จะกะเพราเยอะมากเลย แต่อันนี้เราก็แอบอยากกินนะเป็นกะเพรากากหมูแล้วไม่ค่อยเจอนะที่ไหนมีกากหมู แต่วันนี้เราจะลองตัวที่เป็นแบบว่า recommend ของที่นี่เนาะถ้าใครๆมาก็ต้องสั่งเป็นข้าวที่เป็นส่วนของเนื้อ เพราะที่นี่จะแบบว่าค่อนข้างที่จะดังในเรื่องของกะเพราเนื้อค่ะ นี่เลยเมนูเยอะมาก อาหารที่นี่นะคะจะเป็นสไตล์แบบว่าเป็นอาหารไทยแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นสเต็กก็มีเหมือนกัน เมนูเยอะมากอ่ะ อันนี้สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสเต็กแล้วก็จะมีซุปเห็ดทรัฟเฟิลด้วยค่ะ ส่วนที่นี่นะคะก็จะมีในส่วนที่เป็นของ น้ำด้วยเช่นกันนะคะ นี่ให้ดู อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ เป็นเอสเปรสโซ่ อันนี้เป็นอเมริกาโน่เนาะ น้ำดื่มแบบซ่าๆที่นี่ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นพวกในหมวดของโซดา โกโก้ก็มีค่ะ เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปให้น้องพอนะ เป็นในส่วนน้ำส้มคั้นเนาะ อ๋อเพิ่งเห็นนี่มีขนมหวานด้วยมีคอฟเฟิล น่าทานมาก เดี๋ยวเรามาดู ของจริงกันนะว่าของจริงเป็นยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็อยากจะมาลองทานร้านนี้นะคะ ก็ หาไม่ยากค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับทางบิ๊กซีจันทบุรีนะคะ ซึ่งอยู่ในตัวเมือง แต่ว่าที่แนะนำร้านนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ คือมันจะมีโซนข้างนอกด้วย ซึ่งโซนตรงนี้มันจะติดแม่น้ำเลย แล้วก็ บรรยากาศค่อนข้างดีมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าเราช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็ยุงก็ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆสายที่ชอบกินกะเพราอ่ะแนะนำเลยว่าต้องมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็ตอนนี้มาเสิร์ฟละ2อย่างนะคะ ก็จะเป็นข้าวคลุก กะเพราเนาะที่เป็นตัวสเต็กนะคะ หมายถึงว่าเป็นสเต็กเนื้อข้างบน นี่เนื้อแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินในตัวข้าวคลุกก่อน เพราะอันนี้เป็นอาหาร recommend ของที่นี่เลยนะ โอ้โห กลิ่นหอมมาก คืออันนี้จะเป็นข้าวแนวเป็นข้าวคลุกกะเพรานะ อันนี้เป็นเมนูบักกุเตะนะคะ โอเค อันนี้เราสั่งมา3เมนูนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมเมนูแรกก่อนก็คือเป็นข้าวคลุกตัวนี้นะคะ ที่เนี่ยความพิเศษก็คือเนื้อที่เนี่ยเขาจะมีเลือกได้แม้กระทั่งความสุกของเนื้อนะคะ อร่อยมาก ข้าวคลุกของเขานะ มันหอมแบบหอมพวกผัดกะเพรากลิ่นแบบชัดมาก แล้วก็ตัวเนื้อนิ่มอร่อยมาก อร่อยอ่ะ อันนี้ให้เป็นแบบ recommend จริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบเนื้อแบบไหน เพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นมีในเมนูอ่ะ คืออันนี้เจนนี่สั่งเป็นเนื้ออันแรกนะ เนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อไทยเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเป็นเนื้ออาร์เจนตินาก็มี แล้วก็จะเป็นเนื้ออบรมควันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้คือเราสั่งเป็นเนื้อแบบเนื้อไทยนะ เนื้อไทยโคขุน ซึ่งอร่อยมาก เป็นแบบว่าตัว recommend ของเขาเลย ซึ่งอร่อยมากๆ อีกอันนึงที่อยากลองกินนะ แต่ว่า เว้นมาคราวหน้าก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบกะเพรากากหมู อันนี้น่ากินมากเหมือนกัน อันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ แต่ผัดวุ้นเส้นที่เนี่ยเขาจะใส่กระเทียมด้วย นี่เวิร์บ โอ้ยน่ากิน ในตัวของผัดวุ้นเส้นนะคะ เขาจะใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่เป็นไข่เค็ม น่าเก๋เพราะเราไม่ค่อยเจอนะ ไข่เค็มนะคะ แล้วก็ ส่วนของ กระเทียมดอง น่ากินมาก น่าทานมากเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน อันเนี้ยมันก็ไม่เหมือนสามเหม็นนะ เพราะว่ามีแค่แต่กระเทียมเนาะ เพราะปกติสามเหม็นเขาจะมีเป็นอะไรนะ เป็นชะอม นะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็อะไรนะ จำไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นอีก จะเป็นสามเหม็น แต่อันเนี้ยจะเป็นแค่แบบว่า มีแค่กระเทียม แต่เป็นอาหารแบบคอมเมนต์เหมือนกัน เมนูนี้อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก เขาหอมอ่ะ เขาเป็นไข่เค็มที่แบบว่า คือในวุ้นเส้นอ่ะ มันได้กลิ่นทั้งไข่เค็ม แล้วก็ได้กลิ่นทั้ง กระเทียม ซึ่งหอมมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย เดี๋ยวมาชิมตัวที่เป็นไข่เค็มกัน ละมุนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองทานบักกุเตนะคะ ที่ ร้านนี้กัน ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านบักกุเตนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ ถ้ามาจังหวัดจันทบุรีแล้วอยากลองทานบักกุเตมาทานร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เขาถึงเครื่องจริงๆของบักกุเต ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ กระดูกเขานี่คือจะแบบ เขาจะแบบว่าเป็นกระดูกที่แบบว่าเหมือนทานง่ายนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเขาต้มมาเปื่อยแล้วอะแล้วก็จะมีแบบว่า เห็ดหอมนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือน หัวไชเท้านะ แล้วก็จะมีแบบเครื่องเทศแบบว่า พวกเก๋ากี้ด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมน้ำก่อนนะ ให้ดูนะคะ นี่หน้าตา เพื่อนๆที่ชอบปักกุเตนะ แนะนำเลยว่า อร่อยมาก แล้วก็ เนื้อเขาทานง่ายมากเลยค่ะ คือกระดูกเขาแบบว่าต้มมาเปื่อยแล้ว ชื่นใจมาก อันนี้เป็น เมนูน้ำส้มที่เขาคั้นสดๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่แล้วแบบว่าอุ๊ยอยากทานแบบว่าของสดๆเลย อันนี้ก็จะแนะนำอีกเมนูหนึ่งเช่นกัน นี่เป็นเมนูนะคะ ที่น้องพอสั่งมา อันนี้เป็นอะไรคะ ไก่ทอดเกลือนะ โอ้ น่ากินมาก อุ้ยน้องพอทำอะไร เฮ้ย กรอบมาก เสียงกรอบมาก เสียงกรอบมาก อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆ อันนี้นะคะ เป็นเมนูไก่ทอดเกลือนะคะ ก็ จะ เดี๋ยวเราต้องลองชิมก่อน เห็นน้องพ่อบอกอร่อยมาก บอกว่าแม่ต้องสั่งให้ได้นะเมนูนี้ นี่ แต่เมื่อกี้น้องพ่อเขาชิมไปบ้างแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันกรอบมาก กรอบนอกนุ่มใน กรอบมาก กรอบนอกนุ่มในจริงอย่างที่น้องพ่อบอก วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็มาแนะนำนะคะเพื่อนๆนะคะว่าถ้าอยากกินอาหารที่แบบว่า อาหารไทยฟิวชั่นนะคะแล้วก็รสชาติดีราคาแบบว่า โอเคมากเลยนะคะแนะนำเลยค่ะร้านสีชานะคะซึ่งหาได้ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะพิมพ์ว่าสีชา Cafe and Restaurant นะคะก็เพื่อนๆจะเจอร้านนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเราไว้ดูว่าวันหลังนะคะเจนนี่จะพาเพื่อนไปร้านไหนนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ หมาอย่างเงี้ยแบบมันน่ารักนะ ให้วิวเห็นหน่อย น่ารักมันล่ะที่นี่มีนกด้วยนะจ๊ะ น่ารักออกน่ารักออก เอาวิ่งตามเด็ก วิ่งตามเด็ก
เอาละครับมาถึงคิวคุณพ่อพามาเดินชมบรรยากาศภายนอกนะครับ อันนี้เรามองย้อนกลับไปในร้านอาหารนะฮะเห็นคุณแม่เจนนี่กับน้องพอขมักเขม้นในการ ทำงานกันอยู่ ทานอาหารด้านนอกเนี่ยบรรยากาศดีมากแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเราก็กลัวว่า จะมียุงเยอะก็เลยนั่งข้างในดีกว่าเห็นไหม นี่มีทางเดินลงไปมี แม่น้ำด้วยครับ สวยงามมากๆ น้ำนี่ก็จะเลาะตัวร้านออกมาเลยอันนี้ เราเพิ่งเคยทราบว่าตรงนี้มันมีแม่น้ำด้วย เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ด้านนอกอีกหน่อยนึงนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนนี้ ก็น่าจะเป็น ห้องจัดเลี้ยงได้นะครับ บรรยากาศร้านภายนอกครับ มีที่นั่งบรรยากาศดีมากนั่งชมวิว บริเวณที่นั่งแบบเป็นตาข่ายครับ คนที่มานอนเล่นนั่งเล่นตรงนี้สบายเลยนั่งชมวิว กับแม่น้ำตรงนี้ บอกว่า บรรยากาศดีมากๆครับ โอ้เป็นร้านที่คุณแม่เจนนี่พามาร้านนี้ไม่ผิดหวังเลย ตัวร้านจะถูกซ่อนอยู่ในกำแพงสีอิฐอย่างนี้ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยตอนแรกดูไม่ออกเลยว่าเป็นร้านอาหาร จนคุณแม่เจนนี่บอกว่าเนี่ยมีร้านอาหารอร่อยนะลองเข้ามาชมกันมาทานกันเพราะก็มีหลายๆคนบอกมาทานแล้วอร่อยน้องที่ร้านก็บอกว่าอร่อยมาก ตัวร้านจริงๆก็จะ เป็น แบบนี้นะครับเข้ามาก็จะเจอในส่วนของการเคาน์เตอร์สั่งอาหารแล้วจะเป็นโต๊ะอาหาร หลากหลายเลย